ถ้าถามว่าและในมุมของยุติธรรมล่ะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องประชาชนอย่างเราเราต้องทำอย่างไรต่อถึงจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหาความยุติธรรมได้คุยกันเลยครับกับวันนี้แขกรับเชิญของเราที่มาคุยกันในบ่ายนี้ครับท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมและโฆษกกระทรวงยุติธรรมท่านรองปลัดวัลลภนาคบัวครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับวีรศักดิ์ครับครับยินดีครับ
เหตุการณ์ สดๆร้อนๆด่วนๆกันมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ต่อเนื่องถึงวันนี้เป็นประเด็นกันอย่างมากเลยอย่างเนี้ยผู้เสียหายทำอย่างไรถึงจะได้รับความยุติธรรมฮะ
ครับก็จริงๆนะครับในเรื่องของเหตุที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านเราเมืองเราหลายๆเรื่องก็จะเกิดจากความไม่รู้
กับ
นะครับคำถามคือไม่รู้อะไร ไม่รู้กฎหมายนะครับไม่รู้ข้อตกลงนะครับแล้วก็ไม่รู้ที่มาที่ไปบางทีอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นผู้เสียหายเป็นเหยื่อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับหลายคนก็กังวลใจว่าเอ๊ะข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะครับอยู่ดีๆอยู่ในระบบซึ่งแต่ก่อนก็เป็นระบบในเชิงเอกสาร
ฮะ
ตอนหลังก็มาอยู่ในระบบของดิจิทัลต่างๆเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยมั่นคงมีคนมาถึงข้อมูลเราได้มากน้อยเพียงใดนะครับผมอันนี้ก็ได้เป็นกรณีศึกษาครับที่กระทรวงยุติธรรม คงต้องนะครับช่วยนะครับประสานในเชิงของผู้เสียหายทุกกรณีครับไม่ใช่เฉพาะกรณีนี้นะครับที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรมเองเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคดีลักวิ่งชิงปล้นนะครับคดีที่นะครับมีผู้อิทธิพลคดีเกี่ยวกับเรื่องของการบุกรุกคดีที่รู้สึกว่านะครับผู้เสียหายที่เป็นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงความยุติธรรมเนี่ยอันนี้เข้าใจว่าท่านตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เองท่านเน้นเป็นพิเศษครับว่าเราต้องให้ความยุติธรรมไปทั่วถึงนะครับด้วยความเสมอภาคแล้วก็ตามแนวคิดท่านครับคือยุติธรรมเชิงรุก
ฮะ ฮะ
สร้างสุขประชาชนเพราะงั้นในประเด็นที่ทางคุณวิศักดิ์ได้กรุณาพูดกับทางผู้ชมเนี่ยผมก็จะว่าก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกท่านสั่งการไปแล้วก็คงต้องดูนะครับว่าทางธปท.ที่เป็นองค์กรที่ดูแลในเชิงของสถาบันการเงินถ้าเป็นเรื่องของความผิดนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาก็จะมีกรอบของทางตำรวจนะครับที่เข้าไปดูแลในเบื้องต้นและหากเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องที่ลักษณะมีผลกระทบอย่างสูงในเชิงของกลุ่มผู้เสียหายหรือในเชิงของค่าเสียหายต่างๆเนี่ยทางกระทรวงทางเองเรามีเรื่องของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ฮะ ครับ
นะครับที่สามารถสนับสนุนได้เพราะงั้นเรื่องนี้ก็คงเดี๋ยวคงต้องดูอย่างที่ท่านวิรศักดิ์บอกครับว่าในเรื่องของกระบวนการนะครับต่างๆแต่ต้องเรียนย้ำครับว่าใครเป็นผู้เสียหายหรือมีข้อสงสัยเนี่ยผมคิดว่านะครับก็จะมีหลายหน่วยงานในเรื่องนี้นะครับโดยหลักก็จะเป็นทางตำรวจนะครับที่ถ้าคิดว่าเกิดความเสียหายก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่จะขอตรวจสอบข้อมูลอันนั้นก็น่าจะเป็นประเด็นทางสถาบันการเงินซึ่งเป็นนะครับผู้นะครับสัญญาหรือผู้ที่ให้บริการเบื้องต้นในการที่จะต้องชี้แจงทำความเข้าใจครับคุณวิศักดิ์ครับ
ฮะ ครับ